มาค่ะ ใครเคยไปซื้อไส้กรอกแล้วเจอปัญหานี้บ้างคะ พอกินไปกินมาไส้กรอกเหลือ
ผักหมด
ผักหมดทำไงอะ
ก็ไปซื้อมาสิคะ เราก็ไปซื้อ
เอา เราก็ไปซื้อ แล้วเราก็มากินต่อค่ะ
ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกก่อน
ปอกเปลือกให้เรียบร้อยล้างให้เรียบร้อยนะคะ
วิธีกินให้อร่อย อืม
อ่ะ
นี่ อือหือ
กินยังไงให้โลกจำ
อือหือ
ไงคะ
กรอบ
อืม
แน่นด้วยนะ
ทำไมเธอกัดได้ฉันกัดไม่ได้
โอ้โหไก่คำใหญ่ก็นั่ง
อืมอุยกรอบมากอร่อย
อืม แน่น
อร่อย อืมได้ยินเสียงไหมกรอบได้ยินเสียงไหม
อืม